بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมครับ ใครที่ยังมีพ่อกับแม่อยู่ในบ้าน จงกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ คนที่ยังมีพ่อมีแม่มีบุพการี หรือจะมากกว่านั้นยังมีคุณตาคุณยาย มีคุณปู่คุณย่า จงกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะคนที่ยังมีชีวิตอยู่กับท่านนั่นคือสวรรค์ วันนี้ใครก็ตามที่มีพ่อมีแม่ แล้วท่านไม่เคยไปสลามไม่เคยไปดูแลไม่เคยไปนั่งไปกอดไปหอม ไปป้อนข้าวเลยนะถ้าเขาเป็นคนที่จะอยู่ในแต่สภาพที่แตกต่างกันนะ บางท่านอาจจะนอนอยู่บนเตียงเป็นคนป่วยบางท่านอาจจะเดินได้เขาเดินไม่ถนัดท่านเป็นคนจูงอะไรให้เขาหรือเปล่าเนี่ยนะ ถ้ามีพ่ออยู่มีแม่อยู่แล้วไม่ดูแลเนี่ยนะ ขออัลเลาะห์ทรงประทาน ความเมตตาและขออัลเลาะห์ทรงประทานคำว่าอภัยเลยนะ เขาเป็นพ่อเขาเป็นแม่เขาจะเป็น สภาพยังไงมายังไงหรือทำอะไรยังไงก็ตามถ้าเราเป็นลูกต้องนึกอย่างเดียวว่า คนเป็นพ่อกับคนที่เป็นแม่คือสุดๆแล้ว ถ้าเรารักเขา เราต้องทำดีกับเขา ถ้าเราไม่รักเขา เราก็ต้องไม่แสดงออกถึงพฤติกรรมที่โกรธและเกลียดท่าน บางคนบอกทำยาก บางคนบอก ให้อภัยไม่ได้ บางคนบอกพ่อเป็นคนอย่างนั้นบางคนบอกแม่อย่างนี้ เขาจะเป็นยังไงก็ตามนะส่วนตัวผมนะเวลาถ้าได้ฟังได้คุยแล้วก็ใครพูดว่าพ่อว่าแม่นะผมไม่คุยด้วย พ่อแม่คุณคุณยังว่าแล้วก็ผมคุณจะว่าปะล่ะ คนอะไรว่าพ่อแม่ตัวเองอะ คนที่เขาให้คุณเกิดทำเป็นอัสบาบเป็นคนที่คุณเกิดมาจากเขาสองคนเนี่ยแล้วคุณยังว่าเขาได้แล้วผมไม่ได้เป็นคนทำให้คุณเกิดนะผมถึงบอกว่าตั้งสมมติฐานของผมง่ายๆใครว่าคนอื่นได้มันก็ว่าเราได้งั้นเราไม่คุยด้วย ง่ายๆนะครับดังนั้นท่านผู้ชม ท่านพี่น้องครับ ถ้าท่านยังมีพ่อมีแม่อยู่นะ เชื่อผมเถอะ ไปขอมาเขา แล้วไปสลามกับเขา ถ้าท่านไม่เชื่อผม ท่านฟังผมนะ วันที่ท่านเห็นพ่อท่านนอนอยู่บนเตียงแล้วท่านไม่ไปคุยกับเขา ก่อนท่านตายท่านจะเจอสภาพนั้นท่านจำผมไว้ เพราะท่านทำกับพ่อท่านก่อนอัลลอฮ์ลงโทษในดุนยาเร็วมากคนที่อะไรครับเนรคุณพ่อแม่ อย่า วันนี้ผมจึงอยากจะเชิญชวนลูกๆทุกคน ที่ยังมีพ่อยังมีแม่อยู่นะ ถ้าท่านคิดว่าไม่ใจผมไม่เปิดผมไม่รับผมไม่ ท่านฟังผม ถ้าท่านบอกว่า พ่อท่านเนี่ยเป็นคนไม่ดีถามว่า เคยลองไปถามคนรอบๆข้างที่เป็นเพื่อนของพ่อหรืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกับพ่อเราไหมว่า ก่อนที่เขาจะมีเราเขาลำบากขนาดไหน ท่านลองไปสืบหาความจริงข้างหลังบางคนพ่อบางคนนะโดนพ่อตาแม่ยายเนี่ยขับออกจากบ้านตั้งแต่ตอนแต่งงานเคยรู้ความลำบากพ่อเราไหม บางคนพ่อของเราเนี่ยจนพ่อแม่ของเรานั้นมีฐานะ พ่อของเรานั้นโดนญาติพี่น้องนั้นมองด้วยกับสายตาที่เหยียดหยามเนี่ยพ่อเราจึงอยู่ไม่ได้จึงทิ้งแม่เราไปเคยหาความจริงอันนี้ไหม แล้วเราก็ได้แต่บอกพ่อทิ้งแม่ไปพ่อทิ้งแม่ไป พ่อเราเป็นคนดีขนาดไหนที่ไม่มาเดินกระชากคอเสื้อแล้วเราก็บอกว่าเคยรู้ไหมว่าพ่อลำบากขนาดไหน เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าอย่าตัดสินใจอะไรแล้วก็อย่าตัดสินกับสิ่งที่มันอยู่ณตัวเราเพราะเราเป็นเด็กเราไม่รู้ แต่เราก็ได้ฟังแล้วคนที่เป็นภรรยาคนที่เป็นแม่ก็ต้องเล่าในสิ่งที่อะไรครับไม่ควรให้ลูกเกลียดพ่อแล้วก็พ่อไม่ควรเล่าในสิ่งที่ให้ลูกนั้นเกลียดแม่ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น ท่านผู้ชมดูอย่างนี้ ถ้าเราเป็นมุสลิม พ่อของเราไม่ได้อยู่กับแม่ แล้วถ้าท่านเป็นลูกสาวอ่ะเวลาท่านจะแต่งงานนะคนที่จะเป็นวลีท่านเนี่ยไม่ใช่พี่ชายท่านนะ ไม่ใช่ปู่ท่านนะ ไม่ใช่พี่น้องท่านนะ ถ้าพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วก็แม่สอนให้เกียรติพ่อแล้วก็ลูกสาวของท่านก็เกลียดพ่อวันที่แต่งงานน่ะใครจะเป็นคนเดินไปบอกพ่อให้มาเป็นคนให้วลีถ้าไม่แต่งเอง เห็นไหมครับมันไม่ขาดกันหรอกในดุนยาก็ไม่ขาดในอาคิเราะห์มันก็ไม่ขาดเพราะเขาคือพ่อแม่คุณไง ไอ้ถ้ามีภรรยาหลายคนน่ะมันยังขาด ขาดคืออะไรครับในสวรรค์เราอาจจะอยู่กับภรรยาคนหนึ่งหรือจะทั้ง4คนหรือภรรยาที่มีสามี3คน4คนคุณก็จะได้อยู่กับสามีคนเดียวไม่ได้ไปอยู่กับสามี3คน แต่คนที่เป็นพ่อแม่ลูกยังไงก็ไม่ขาดยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน ดังนั้นวันนี้อยากจะเตือนคนที่เป็นลูกทุกคน ว่าวันนี้ท่านท่องในใจไว้เลยว่า พ่อแม่น่ะเลี้ยงดูน่ะเลี้ยงดูเราจากเด็กเพื่อให้โตเป็นผู้ใหญ่ แต่เราเนี่ยเพียงแต่แค่เลี้ยงดูเขาเพื่อที่จะให้เขาจากโลกนี้ไปด้วยกับความสุข ถ้าพูดสั้นๆก็คือเราน่ะแค่เลี้ยงเขาให้ถึงวันตายอีก10ปี20ปีเนี่ยเลี้ยงไม่ได้หรือ เขาเลี้ยงดูเรามากี่ปีจากที่เราตีนเท่าฝาหอย เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ยังขยับไม่ได้คว่ำไม่ได้คานไม่ได้จนกระทั่งเขาประคับประคองยุงก็ไม่ให้กัดไรก็ไม่ให้ไต่ลิ้นก็ไม่ให้ตอมเนี่ยนะแล้วจนกระทั่งเราโตมาเนี่ยเรียนจบเคยถามไหมว่าเขาหมดตังไปขายทองขายที่ไปเท่าไหร่ และยังไม่รู้จักบุญคุณคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ไปดู ว่าวันนี้ ฟังแล้วเราจะทำยังไงกับการที่จะไปหาคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าท่านเป็นคนที่ไปนั่งหัวเราะขำขันกับคนอื่นได้แต่ท่านไปคุยกับพ่อกับแม่ไม่ได้ ปิดประตู สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าสวรรค์อยู่ข้างหน้า แต่ท่านไม่เอาสวรรค์ท่านจะไปเอาความสุขและเดี๋ยวดุนยาท่านจะรู้เวลาชีวิตของท่านจะตายจากโลกนี้อาลัมบัรซักรอท่านอยู่แน่ ขอดุอานะขออัลเลาะห์ทรงฮิดายะห์นะ ผมเองเนี่ย โตมากับการที่บอกว่า เห็นสภาพของคนที่เป็นแม่แล้วต้องบอกว่าวันนี้ใครมีแม่ไม่รักแม่นะผมก็ไม่รู้จะบอกว่าใจของเขาทำด้วยอะไร แล้วท่านลองดูชีวิตวันนี้ผมมีพี่น้องทั้งหมด16คนน่ะ ถามว่าแม่คนหนึ่งคลอดลูกออกมาตั้ง16คนน่ะท่านคิดว่าเรื่องง่ายเหรอ แล้วท่านอย่าไปบอกว่า พูดจาหยาบๆพ่อแม่คู่นี้ มีอารมณ์ทางเพศสูงลูกเยอะผมอยากจะพูดนะ เวลาตั้งท้องถามว่าเขามีอารมณ์ตรงนั้นหรือ เวลาเขาคลอดต้องมีเฮดนิฟาส อะไรอีกเท่าไหร่ ฉะนั้นผมถึงบอกพ่อแม่ผมเขามีลูกขึ้นมาแล้วก็เติบโตขึ้นมาวันนี้ผมถึงบอกว่าเห็นสภาพของคนที่เป็นพ่อฟังคนรอบข้างที่เล่าถึงชีวิตคนที่เป็นพ่ออัลลอฮฺจะทำ แล้วก็เห็นคนที่เป็นแม่ที่เราโตมาแล้วเราก็ดูเขา ทำ สิ่งของเล็กๆน้อยๆขายเพื่อที่จะเลี้ยงลูกส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ แม่ผมไม่เคยบ่นสักคำ และโตมาผมไม่เคยได้ยินแม่ใช้คำหยาบสักคำ แล้วไม่เคยบ่นด้วย แต่เขาเลี้ยงลูกมาโตได้ แล้วเราจะไม่แสดงออกถึงความกตัญญูผมจึงบอกกับตัวผมว่าผมไม่เคย พูดเถียงมะยอผมจะพูดอะไร ครับชอบไม่ชอบก็คือเขาบอกไม่ให้ไปเขาไม่ไป เขาบอกว่าไม่เราก็ต้องไม่ เอาว่าผมแต่งตัวจะไปเรียนหนังสือเนี่ยย่อผมถามว่าจะไปไหนลูกบอกไปเรียนหนังสือ เพราะว่าผมไปเรียนเสาร์อาทิตย์เรียนภาษาอังกฤษผมไปหาเรียนความที่ผมอยากเรียนเพราะว่าผมไม่ได้เรียนสามัญแบบเขาไม่มีตังค์ส่งเรียนแบบเขาผมก็เติบโตมาก็อยากจะไปเรียนอยากไปเรียนพักมั่งเถอะลูก ครับครับผมก็เดินขึ้นบ้านถอดกางเกง เพราะอะไร อะไรที่มันไปขัด กับความรู้สึกกับความพึงพอใจที่พ่อแม่ไม่พอใจอัลลอฮ์จะโกรธกริ้วเราด้วย ดังนั้นวิถีชีวิตกับการดำเนินชีวิตของคนที่เป็นลูกกับการที่จะมีมารยาทที่งดงามท่านต้องท่องไว้อย่างนี้ว่าถ้าพ่อกับแม่โกรธพ่อกับแม่ไม่พอใจอัลลอฮ์โกรธและอัลลอฮ์ก็ไม่พึงพอใจด้วย และถ้าหากว่าเราทำให้พ่อแม่พอใจ อัลลอฮ์ก็จะพงทรงอะไรครับพอพระทัย และคนที่พ่อแม่พอใจลูกจะได้ดีทุกคนแหละไปดูเหอะ ผมถึงบอกว่าชีวิตของผมอะถ้ามานั่งเขียนเป็นสมุดเป็นหนังสือได้เป็นเล่มเลย เพราะชีวิตของผมต่างจากคนอื่น ต่างจนกระทั่งผมบอกว่าผมมาอยู่ณจุดนี้มาอยู่ตรงนี้อัลฮัมดุลิลละห์ผมว่าอัสบาบสาเหตุหนึ่งคือการที่ผมไม่เถียงพ่อเถียงแม่ อัสบาบที่สองก็คือการที่เราทำดีต่ออัตกับการตอนที่พ่อป่วยแล้วพ่อขอดุอา ให้มีความสุขความจำเริญทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั่นคือดุอาตอนที่นั่งดูแลท่านที่เขาป่วยอยู่ ดังนั้นวันนี้ถามว่าแล้วเราได้ดูแลท่านยัง แล้วถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วท่านไม่ดูแลเนี่ยท่านคิดว่าท่านเป็นลูกที่ดีหรือ นะครับขอดุอานะครับใครก็ตามที่เป็นลูกและท่านได้ทำดีต่อพ่อแม่ลูกของท่านที่โตมาลูกของท่านก็จะทำดีกับท่านเหมือนกับที่ท่านทำกับพ่อแม่ของท่าน อย่าเอาอะไรที่มันเป็นสิ่งรอบตัวแล้วก็สิ่งที่ได้ฟังมามันจะดีไม่ดีท่านต้องลบทิ้งไปแล้วก็ตั้งไว้คำหนึ่งก็คือว่าเขาคือผู้ให้กำเนิดเราคือพ่อกับแม่เรา ถ้าท่านตายไปแล้ว เราจะทำยังไง ขอดุอาครับร็อบบิฆฟิรลีซุนูบีวะลิวาลิดัยยะวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอ ขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้กับท่านทั้งสองเหมือนกับที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาเนี่ยตั้งแต่เยาว์วัย นะครับขออย่างนี้ในสุญูดทุกละหมาดอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะประทานสิ่งที่ดีและก็งดงามให้กับเราเสมอขอมาอัฟกับพี่น้องที่มีพ่อแม่แล้วท่านยังไม่ไปดูแล เตือนอีกครั้งหนึ่งท่านไปดูแลเถอะแล้วชีวิตวันที่วิญญาณออกจากร่างมันจะมีสิ่งที่งดงามแต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับวันที่วิญญาณออกจากร่างเราไม่รู้หรอกแต่คนอื่นก็จะเห็นว่านี่คือการทรมานเหตุผลหนึ่งจากการที่เราเนรคุณพ่อแม่ ร็อบบิฆฟิรลีซุนูบีวะลิวาลิดัยวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้กับท่านทั้งสองและก็อภัยโทษให้กับเราในสิ่งที่เราบกพร่องกับการปฏิบัติหน้าที่เป็นลูกครับ วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์